ครับสวัสดีครับ
เลยครับ
อยจากสตูลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณหน่อยบอกว่าค้ำประกันเงินกู้คุณหน่อยเป็นคนค้ำเองเหรอคะ ของชปคเนี่ยค่ะ
ครับ คือตอนนั้นนั่นเป็นข้าราชการครูกับผู้กู้นะครับสามคน
อ่า ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าผู้กู้นั้นไม่ไม่ได้ผ่อนส่งคือไม่มีเงินนะหักผ่อนส่ง
ค่ะ
ทางธนาคารออมสินก็เลยฟ้องร้องโดย ยึดทรัพย์ผม ขายทอดตลาด
อันนี้คือขึ้นศาลอะไรเรียบร้อยแล้วประกาศขายทอดตลาดแล้วใช่ไหมคะ
ครับตอนตอนขึ้นศาลนั้นผมไม่ผมไม่ไม่ทราบเลยแต่ว่ามีประกาศมามาติดที่หน้าบ้านว่าขายทอดตลาด
อืม คุณหน่อยไม่ได้ไปขึ้นศาลใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่าหนี้ก้อนนี้เท่าไหร่คะ ที่เขาประกาศมาบอกว่ามูลค่าทรัพย์ที่ต้องยึดนะคะหนี้เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดมันเขากู้ล้านสองล้านสองแล้วก็เพิ่มมา อีกสองแสนเป็นล้านสี่ครับ
อืม
คุณคุณหน่อยตอบที่ผมถามนะ
ครับผม
อ่านี่ค้ำประกันชปคเป็นครูหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับเป็นครูครับ
เป็นครูก็
ตอนนี้เกษียณครับ
พี่หน่อยนี่เกษียณแล้วใช่ไหม
ครับเกษียณทั้งหมดแล้ว
ไม่สงบเลยเห็นไหมจากนี่ที่ไปค้ำเขามาไอ้ตอนที่เรากู้เนี่ยเราจ่ายหมดแล้วใช่ไหม
ก็ยังจ่ายอยู่ครับ
อ่าของเราจ่ายแต่ของเขาที่เราค้ำให้เขาเขาไม่จ่ายจนกระทั่งถูกฟ้องยึดทรัพย์บังคับคดีขายทอดตลาดเขาขายไปได้หรือยังครับ
ยังไม่ขายทอดตลาดครับเพราะว่าพอผมรู้ข่าวมาผมก็ติดต่อทางธนาคารออมสินนะครับ
ถูกฟ้องโดยที่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ก่อนหน้านั้นได้ไปขึ้นศาลศาลมีหมายคดีมาแล้ว
โอเคถ้าขึ้นศาลแล้วโอเค
อ่าค่ะ
ก็ไป
ถ้าขึ้น
อ่า
ทั้งสามคนนะครับ
ศาลแล้วรู้เรื่องอืมโอเคงั้นถามว่าที่โทรมาเนี่ยจะถามว่าไงครับ
อืมอืมค่ะ
คือจะถามว่าตอนนี้ผู้กู้นะครับได้เสียชีวิตแล้ว ครับผม
ครับ
แต่ว่าภรรยานี้ไม่ยอมใช้หนี้ แต่ว่าเขาไปรับผิดชอบที่ธนาคาร
เขามีเขาเขาเขามีทรัพย์ไหมเขามีทรัพย์ไหม
คือเขาเขามีทรัพย์แต่ไม่สามารถที่จะ ติดตามเขาได้คือคือเขาเขาโอนมาเป็นเป็นเป็นคือเขาทำใช้เป็นชื่อของลูกเขาครับ
อ่าระวังการโอนยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหนีเจ้าหนี้จะมีโทษจำคุกนะระวังนะรวมถึงไอ้ลูกชายที่รับด้วยลูกที่รับด้วยนะระวังนะ
อืม ค่ะ
จากแพ่งเป็นอาญามีโทษจำคุกทันทีเลยแหละถ้าอย่างนั้นน่ะนะ
ครับไม่ทราบนะครับแล้วทีนี้ผู้ค้ำอีกคนหนึ่งก็เหมือนกัน
เออ
เขาก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นของของลูกเหลือแต่ของผมที่ถูกยึดไปครับ
เออระวังระวังให้ดีนะครับคุณใช้ทนายความฟ้องใช้หมดเลยถ้าอย่างนั้นน่ะนะ
อืม อืม
ประเภทว่ายักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหนีเจ้าหนี้ไงเนี่ยในเข้าข่ายอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหนีเจ้าหนี้มีโทษทางอาญามีโทษจำคุกเลยนะครับ ก็คุณถามเลยครับจะถามว่าอย่างไร
แล้วตอนนี้คือผมไปติดต่อทางธนาคารออมสินนะครับ ทางธนาคารออมสินบอกว่าผมจะต้องรับผิดชอบหนี้ ที่คุณอรุณเจียมตนนะครับคนคนคนกู้นะครับ
ครับ
ได้ได้เป็นหนี้อยู่ ทีนี้ในวันนี้ผมไปที่ธนาคารออมสินทางธนาคารออมสินบอกว่าผมจะต้องรับผิดชอบหนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยสงสัยว่าทำไมที่ว่าผมจะต้องรับผิดชอบหนี้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ครึ่งต่อครึ่งกันกับผู้ค้ำอีกคนหนึ่ง
อืม
และทำไมผู้ค้ำ
แต่เขาไม่ได้อธิบายใช่ไหม
ครับผมและและเจ้าของหนี้ก็ทำไมที่ว่าเขาไม่ไม่ได้คิดมารวมด้วย
อาจารย์ณรงค์อยู่ไหมต่ออาจารย์ณรงค์ให้ผมที นะอ่าคุณหน่อยรอแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
รอแป๊บหนึ่ง
ครับผมครับ
อ่ารอนะรอนะถ้าถ้าติดต่ออาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์แนะนำแล้วจะพาไปพบอัยการ
ค่ะ อืม
นะครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมไปต่อให้นะครับรอแป๊บหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
แต่ตอบคนนี้ก่อนเนี่ยนี่นี่คุณ
ทักหาพี่ถนอมทางเฟซบุ๊กเนาะอืม
น่าจะชื่อคุณแอมนะ ข่าวที่ว่าผู้สูงอายุจะเพิ่มให้อีกคนละร้อยบาทนะครับหมายถึงหกร้อยเป็นเจ็ดร้อยตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายนเป็นข่าวปลอมใช่ไหมคะ ไม่เห็นเขาเพิ่มมาเลยสังเลยสงสัยเลยมาถามดูค่ะ
นี่
เลยเลยทุกกองล่ะ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
ใช่
ปิดเสียงปิดเสียงลายเสียงของคุณหน่อยไปก่อนครับทีมงานนะดึงลายเสียงลงไปก่อน
เดี๋ยวเอาเสียง เอาเสียงคุณหน่อยลงก่อนนะคะ อืม
เราประสานอาจารย์ก่อน
ค่ะ
นี่ไง จากข่าวจริงกลายเป็นข่าวปลอมอ่ะความรู้สึกของประชาชนนะเนาะ
เรื่องนี้เป็นมติมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะเป็นข่าวจริงแต่อยู่ในขั้นตอนที่พี่หนอมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเดี๋ยวก็ได้
อืม วันที่ยี่สิบหกเมษาใช่ไหม คือรอนิดหนึ่งนะประชาชนเราก็เนาะ
ค่ะ
มันไม่ใช่
ผ่านมา
ไม่ใช่เงินที่จะเอามาใช้ได้แบบทันทีอะนะรอนิดหนึ่งเถอะครับ
ผ่านมาประมาณครึ่งเดือน
นะผมก็พูดให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะผมว่าหลายคนเข้าใจแล้วนะ
จ้า
ส่วนคนที่บอกพอไม่ได้ทันทีปั๊บกลายเป็นข่าวปลอมเลยหรือเปล่ามันไม่ใช่อะครับนะอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะเงินที่ท่านได้ในคนอื่นเขาไม่ได้นะครับ
อืม <laughs> ต้องช่วงอายุนี้ด้วย
คนอื่นเขาไม่ได้นะครับคนอื่นก็ต้องรออายุเท่าท่านหกสิบขึ้นไปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ จำนวนที่ทางครม.เขาได้สำรวจนะพี่ถนอมทั้งหมด สิบล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ คน
อืม
วงเงิน แปด พันสามร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งหก ล้านบาท แปดพันกว่าล้าน
แปดพันกว่าล้านสิบประมาณสิบเอ็ดล้านคนรอนิดนึงนะทั้งสิบเอ็ดล้านนะรอนิดหนึ่ง
ใช่ อ่าค่ะ <laughs> จ้า
รอรอให้กระบวนการตรงนี้นายกก็สั่งแล้วก็ดูแล้วก็ช่วยนะในขณะที่เงินไม่ค่อยจะมีเนี่ยเขาก็ให้คนกลุ่มนี้ก่อนเพราะงั้นท่านรอนิดนึงเถอะครับ
อืม เป็นข่าวจริงอยู่นะไม่ใช่ข่าวปลอ่มนะ
ใช อย่าไปบอกเฮ้ยผมว่าค่อนแคะกันมากกว่านะ
จ้า
นะทำเหมือนข่าวปลอมอย่างเงี้ยนะครับรอนิดหนึ่งทำไมเราจะอดใจรออะไรกันไม่ได้เลยหรือ
อืมพี่ถนอมคะท่านอาจารย์ณรงค์น่าจะติดธุระอืม
อืม นะครับอาจารย์ไม่สะดวกนะวันนี้อาจารย์คงจะติดภารกิจเอาคุณหน่อยกลับเข้ามาทั้งนั้น
ค่ะ เอาเบอร์ เอาเบอร์สตูลไปไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
นะ
อัยการสงขลาสตูล
เอ่อคุณหน่อยคุณไปพบอัยการแล้วกันกรณีดังกล่าว
ครับผม
อืม
นี้นะ
ครับ
อ่าไปพบอัยการเบอร์โทรศัพท์อัยการที่สงขลาฝ่ายคุ้มครองสิทธิ์นะครับเบอร์โทรจดนะครับ
อยู่สงขลาสตูลนะคะ
ครับผม
เอ้ยอยู่สตูลโทษทีสตูลสตูล
สตูลค่ะสตูลนะคะ
ครับสตูลครับ
ครับ
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์อะไรครับ
ศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่
เจ็ดสองสอง
เจ็ดสองสอง
สามหกเจ็ดค่ะ
สามหกเจ็ดครับผม
ค่ะที่สตูลนะคะ
ศูนย์เจ็ดสี่ เจ็ดสองสองสามหกเจ็ดครับผม
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ดีก็ยังดีนะที่คุณยังไม่จ่ายเต็มนะ
อืม ค่ะก็สงสัยไงพี่หนอม
เออแล้วก็เนี่ยผมให้คุณไปถามเรื่องเนี้ยยักย้ายถ่ายเทหนีเจ้าหนี้เนี่ยนี่สำคัญที่สุดแล้วครับเมียคนตายอ่ะเมียคนตายอ่ะเมียคนกู้อ่ะ
ค่ะ
ไปไล่เบี้ยฟ้องฟ้องเนี่ยคุณต้องฟ้องทายาทอ่ะสมมติว่าพอคุณจ่ายไปเสร็จปั๊บคุณมีสิทธิ์ในการฟ้องเขานะฟ้องเมียฟ้องลูกที่รับโอนไปทั้งหมดมาฟ้องยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหนีเจ้าหนี้
อืม ค่ะ
นะครับเอาตามนี้นะครับคุณหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่หนอมคุณลุง